เก็บมือ
อ่ะเก็บใส่ถุง
เก็บของไว้ให้ทุกที่
เก็บใส่ถุงด้วย
เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน
เอาสีเหลืองใส่
มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน
เอาสีถ้วย แก้ว
หนูหนู ทุกคนช่วยกันคนดีช่วยกันช่วยกันคนดี
เอ๊ะทำไมพี่
เก็บของไว้ให้ทุกที่เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาสิมาดูจะกบถูกกินอยู่ในรู รู
ปู
มาสิมาดูจะกบดินดนจนแทบพัง ปูก็มา ดู
ดู
ไอ
โอยา
ปลาก็มาดู
โอ้ย ยา
ใครๆก็รู้ว่างูนั้นนะมันชอบกิน กบ
บ
อบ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 
อับ
อบ มาสิมาดูจะกบถูกกินอยู่ในรู
ดู บู
มาสิมาดูจะกบดินรนจนแทบพัง รูปูก็มา
บู ดู
ไอ
โอ้ยยา
ปลาก็มาดู
ดูโอ้ย
ย่ะ
ยา
ใครๆก็รู้ว่างูนั้นนะมันชอบกิน
บับ
กบอบอบ
บับ
อบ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 
บับ
อบอบอบ